ช่วยด้วย กราบสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็อยู่กันในเกม Onmyoji Arena นะคะ ตอนนี้ rank ของเราก็คือ rank Gold <laughs> ก็ มีคนถามเข้ามานะคะว่า rank สูงสุดคืออะไร ก็น่าจะเป็น rank นี้นะคะซูเปอร์สตาร์ บนสุดเลย แต่มันอยู่ห่างไกลเหลือเกิน Master ได้หรือเปล่าเหอะ <laughs> แล้วก็มีสูงกว่านี้น่าจะเป็น rank พวกนี้นะ เหมือนเป็นแบบ top เซิร์ฟอะไรอย่างเงี้ย ลำดับที่แบบ1 ถึง 200ของเซิร์ฟเวอร์นั้นหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่มั่นใจ เป็นความคิดเห็นส่วนตัว ลุยกันดีกว่า โซโล่ไป มาแล้ว อยากเล่น mid อะเอา
果然少了本宝宝是不行的。
谁敢与我一战？
เราต้องเล่น sup ใช่ไหมตอนนี้ ตอนแรกตั้งใจจะเล่น mid นะเนี่ย mid 2ได้ไหม จะทำการโยนแบบนี้ไม่ได้นะ มาสิพี่น้องหายไปไหนกัน มาเร็ว carry จะตายแล้วนะ เฮ้ย สวย เฮ้ย มันจะเข้าไปหาป่าฉัน ป่าฉันก็วะ อุ๊ย กระตุกหนักมากแม่ เอ้า รอดไหมนะ ทำยังไงให้รอด ไปเลย ฉันตายได้ <laughs> แครี่มันทิ้งฉันไปแล้ว ช่วยด้วย ใครก็ได้ เอาไหม เอาไหม เร็ว เร็ว โอ้ สวยอยู่ เฮ้ย เฮ้ย เกือบโดนป้อม กลับบ้านแล้วจ้ะแม่ เอามันให้ได้ เอา เออ สวย ได้ป้อมเด๋ ไป ปลาหมึกไหม เอาไหม เอาก็ได้ ไป เอา carry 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 มันดื้อดึงที่จะเอาจริงๆนะไอ้นี่ ปลาหมึกจะเอาได้ไหมน่ะ อย่าให้มันลัด เอาเลย เอาได้ ไม่เอาละเธอ ได้อยู่ คุ้มอยู่ อย่านะ เอาก็แรง ถ้าพี่จะเอาก็มาได้ ได้ปะวะ กล้าเปล่า กล้าเปล่า อย่าลาดกูนะ <laughs> ตีตั้งนานจะมาลาดไม่ได้นะ มันมาแล้วจ้ะแม่จ๋า กลับวงกลับบ้าน จะเอาก็ได้นะ มาเร็ว เฮ้ย แน่แน่แน่ ไปไหนแล้วอะ ว่าต้องกลับบ้านแล้วเด้ต้องกลับบ้านแล้วเด้ ไม่ทัน ไม่ทัน ช่วยด้วย ช่วยหนูด้วย อ๋อ มันไม่ตายไอตัวนี้แรงมากเลยอ่ะจะตายกันหมดแล้ว เฮ้ย ป้อมแตก เอา สุดยอดไปเลย ชนะแบบงงๆ บวก12เองอ่ะบวกน้อยมากแม่
你是第一次听我的歌吗？
คะแนนทุเรศ เอ้ย ไม่ทุเรศนะ คะแนนได้อยู่ เห็นไหม ตอนนี้เราจะได้เล่นอะไร อยากเล่นกลางอ่ะ ถ้ากดทันอ่ะนะ ไม่ทัน <laughs> กดกลางไม่ทัน ขาดอะไรอะ ขาดซับไหม
最强之妖酒吞童子登场。
ถามว่าเล่นตัวนี้เป็นไหม <laughs> อย่าถือสาเราเลยนะเพื่อน เจอตัวเดียวกันฮั่นแน่ <laughs> มันมาแล้วจ้าแม่ เขาแรงกว่าเหรอ เขาแรงกว่า เราอัพ2เราถูกปะวะ อัพถูกไหมเนี่ย หุยก็แรงอยู่ สูสีอยู่นะ มันมาแล้ว ตัวนี้ถามว่าเคยเล่นแบบรู้ skill มันไหมจำไม่ได้ด้วยซ้ำ skill อะ ตายแน่ แม่จ๋า <laughs> แม่จ๋า กลับบ้านตั้งแต่นาทีแรกเลยจ้ะ สุดยอด มันมาแล้วจ้ะแม่ เฮ้า มาดิ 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 สวย
人不小。
มันเข้าป้อมฉันอีกแล้วจ้า มันเวล5แล้วฉันจะเอาอะไรไปสู้
被封印。
อ๋อ มัน6แล้ว โอ้ ก็ถึงว่าทำไมมันมีไอตัวนี้ โอ้ my god <laughs> แลกกันไปคนละหมัด เออ เอา เอา เอาดิ เอาดิ กลัวอะไร เอาเลย เอาเลย เฮ้ย เฮ้ย กลัวอะไรอะ ยิงมันแครี่ เออ ตัวนี้ก็น่าจะซับได้อยู่มั้ง สวย ไป อย่าไปหยอง เข้าใจไหม อย่าไปหยอง เอา
本大爷的名号，
กลับบ้านแล้วเหรอ กลับทำไมล่ะ
世间无人不晓。
เอ้า ทำไมคีปไม่เข้าป้อม ช่วยหน่อย แครี่ ช่วยตีป้อมหน่อย เอาเวรกรรม รอ รอ แฮไม่ได้คิวเลยจ้ะแม่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยถอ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 ย กลับบ้านเลยจ้ะแม่รอดมาได้อย่างไร ชูเทนป่ะตัวนี้ อุ้ย ไม่ได้สักคิวเลยจ้ะแม่ มองช้าไปนิด ออกมาแล้ว เอา
变得更强。
เออ เจ็บ ฆ่ามัน เออ สวย เอาป้อมได้บอ คือจะไปช่วยพวกน้องยังไงเนี่ยคะ ถอยถอยถอย อ้าตายแน่ เอาไม่ได้ เออ คุ้มเอาไม่คุ้มละ ชีวิต <laughs> แอดซิดล้วนเลยจ้า คิวตัวหนึ่ง เหมือนจะมีการปะทะ ทุกคนต้องใจเย็นๆนะ
世间无人。
กลัวเหรอ กลัวเหรอ จะได้สักคิวไหมวันเนี้ย ได้หมด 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 เออ สวย <laughs> ทำไมต้องเป็นฉันที่ตายตลอดเลยนะ แต่ไม่เป็นไรคุ้มอยู่ จบได้เลยปะเนี่ย จบได้เลยไหมอะ ไม่น่าได้ <laughs> เฮ้ย 4 4 2 แต่มันจะเกิดแล้วนะ สวย เฮ้ย มีสิทธิ์อยู่ 1:30 พระเจ้า จบแล้ว สุดยอดไปเลย เขายอมแพ้เหรอ คีปยังไม่ได้เข้าเลยนะ ฝั่งนั้นน่าจะยอมแพ้แม่เหลืออะไร ไม่ได้ดูด้วย บวก 22ก็เกือบจะขึ้นแพทแล้วนะ
哥哥和我永远在一起。
ไม่เอ็มอะ ลองเอ็ม <laughs> เอ็มไปตั้ง 17 ฉันจะทำได้อย่างไร ถือว่าโอเคแหละ สำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันในคลิปหน้าเนาะ บ๊ายบาย ชอบอย่าลืมกดไลค์กด